สวัสดีครับ FC สวัสดีครับครับผมเนาะมาอีกแล้วครับ FC มาหาพ่อแดงอีกแล้วครับ งวดที่ผ่านมาครับ43แสนแตกให้รวยยกช่องครับลงคลิปไปเมื่อวันก่อนนี่ครับ FC ผีปูมาเขียนเลขใส่หน้าผากให้ครับเมื่อคืนนี่มาย้ำครับ FC มาย้ำอีกแล้วย่านพ่อแดงลืมซื้อว่าสั่นครับทุ่มให้นักว่าสั่นครับ FC เนาะสิเป็นตัวไหนสิยังอยู่ตัวเก่าบ่ มาฟังกับพ่อแดงกันครับสวัสดีครับพ่อแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยงวดที่ผ่านมาจังแห้งเนาะครับเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับ
ถูกตรงๆเลยครับ ไปในบ้านนี่ย่างก็ยากก็สั่น ชาวบ้าน อัน เป็นว่าจังไดก่อครับพ่อแดง
เพิ่นบ่อันอยากบ่ให้ผมมาอยู่บ้านขามแล้วอยากให้อยู่บ้าน
อยากให้อยู่บ้านพุ่นเลย
ครับ
บอกเลขอยู่ทั้งพุ่นเลย
ครับ
ครับ จังไดอีกครับเพิ่นว่าแนวใด
บัดนี้เพิ่นเด้อ ผมก็ได้ว่าไปไสบ่ได้ดอกว่าซั่นปู่ว่าให้ไปไสว่าซั่น
ครับ
ปู่เพิ่นให้นอนอยู่บ้าน
ให้นอนอยู่บ้าน
ครับ
อยู่นี่ละ
ครับ
ไสสี่เบิ่งครับเพิ่นอยู่สนทางไหนครับ
พุ่นครับ
ทั้งกอไผ่พุ่นบ่ครับ
กอไผ่พุ่นครับ
โอ้ เพิ่นอยากได้ศาลพระภูมิเนาะ
ครับ
ครับอ้าวขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับ FC รวยต้อนรับปีใหม่เนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ครับผม เพิ่นมาเมื่อคืนนี่เพิ่นมาแนวใดอีกครับพ่อแดง
มาเพิ่นมาเขียนเอาโลดครับ
เขียนให้อีกแล้ว
ครับ
เขียนใสๆครับ
นำพาครับ
หน้าผากอีก
ครับ
โอ้ คือสิจะสิจังแต่บาดนี่ครับ
ตัวแดงจึ่งครึ่งโลดนะ
แดงคือเก่า
ครับ
ครับผม
28ครับ ครับ
28 3ตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
เพิ่นบ่ได้บอก คือนี้เด้ครับ
เพิ่นบอกแต่28นี่
ครับ
แต่เลข3ตัวก็ยังอยู่ตัวเก่าอยู่เนาะ
ครับผม
ครับ แนวทางเด้อครับ FC แนวทางเด้อเนาะ เป็นจังไดครับเพิ่นมาบอกว่าจังไดอีกครับ
เพิ่นอยากได้เรือนเพิ่น
อยากได้ศาลอีกแล้ว
ครับ แต่ว่าผมว่าบ่เฮ็ดผมบ่ทันได้รับปาก
ครับ
ถ้าเฮ็ดแล้วบ่มาหาผมอีกติมันสิอุก
ครับได้เอาลาบเป็ดให้เพิ่นกินอยู่บ่ล่ะครับพ่อแดง
ชุดนั้นเอาให้กินอยู่ครับ
ครับโอ้ยถูกเลขเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับอ้าวงวดนี้สิเลี้ยงลาบเป็ดอีกเนาะครับเนาะ ลาบเป็ดแซ่บๆเบิ่ง เลี้ยงปูเนาะครับเนาะพ่อแดงเนาะ
ครับผม
อันมานี่เป็นจังไดความเคลื่อนไหวของผีต่างๆได้ไปนั่งเอาเลขในป่าช้าเฮียนบ่ครับพ่อแดง
ผมบ่ทันได้ไปครับ
โอ้บ่ได้ไปเลยเพราะว่าปู่อยู่นี่เพิ่นก็
ครับ ครับ
บอกเลขแม่นเนาะ
ครับอยู่เพิ่นก็ไข้นำเพิ่น
อืม
เพิ่นก็มาบอกไข้อยู่ดอกครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าอั่นไปไผก็ถามผมก็จั่งใดจั่งใดผมก็บ่บอก
ครับ
บอกแต่ อาจารย์นั่นเท่านั้นล่ะครับ
ครับเอามาเบิ่ง
ผมก็เลยว่า พ่อใหญ่หนานก็ ถูกเด้ว่างวดว่าหั้น
ครับ
เพิ่นว่าจะเอาตัวดีมาแหน่จักบาท
ครับ
ให้ข้อยใช้หนี้แหน่ว่าซั้น
ครับ
ก็เลยถูกนำผมไปอีกตินั่น
ครับ
ก็เลยเอาเหล้ามาให้ผมขวดหน่อยหนึ่งกับเงิน50 บาท
อืมสุดยอดสุดยอดครับ งวดนี้ขอให้ถูกเด้อครับเนาะพอสิได้ให้พ่อแดงใช้เนาะครับเนาะปกติเพิ่นก็ไปขุดกับกบขุดกับปู
ครับ
หากระปูกลางทุ่งไร่ทุ่งนาครับก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางหรือเทวดามาบอกเลขเนาะครับเนาะ
ครับผม
คลิปที่มาถ่ายแรกๆเทวดาเหาะลงมาบอกตัวนั้นก็แม่นครับก็เข้ามาที่เหาะลงมาบอกดูหลายมิดบ่ถูกเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
มาที่นี่เป็นเจ้าที่เจ้าทาง ปู่เพิ่นมาเขียนให้ครับ เอาถือให้ FC เบิ่งนะครับเพิ่นสิแคปหน้าจอไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับให้มีโชคใหญ่ครับพ่อแดงของเฮาครับนี่28ครับ FC เม็ดเดียวคือเก่าครับเลข3ตัวกับ945ครับส่วนตีกับความฝันก็คือ78หรือว่า88ครับแล้วก็เลขพศใหม่เนาะครับเนาะ68หรือว่า67ครับ FC 2567 2568ครับนี่ครับก็ลองเบิ่งอาจจะมาพศใหม่ก็ได้หรือสิเป็นเลข2ตัว28ก็ได้เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางครับคันถามมักก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแดงหลายๆครับที่ให้แนวทางเด็ดๆครับขอบคุณครับพ่อแดงคร
ครับผัม
บ
ครับผม
ครับผมนี่ครับ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนะแม่เด้อครับ มื้อนี้ครับบ่าวแอมเดินทางไปทำบุญมาครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ